สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนมือนี้มาฝากท้องบ้านเพียรรักอีกแล้วจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel เด้อค่ะเด้อมือนี้มาหยังวะติตำซั่วพี่น้องตำซั่วเบิ้งเบิ้งบักเขือ บักเขือสวีเดนบักเขือเปราะบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มีหยังวะคะมีมีตีนไก่เนาะค่ะเนาะตีนไก่ต้มฮ้อนๆแล้วก็ ปลาทู ปลาทูนะคะ อ่า อืมอัน อืม
ไปนางไปนางข้างหน้าป่าเฮ็ดอันนี้
แซ่บเบอร์เดี๋ยวได้ยกให้เบิ่งอีกจักรอบหนึ่ง นี่ไก่ๆไปเลยจ้าจุกๆค่ะมา บาดนี้ อุ้ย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  มาบัดนี้พี่น้อง
ปิดไฟของนี้ไปสิเปิดไว้
เปิดไว้ ปิดก็ได้เบิ่งปิด
ท่านเอามาละเอายก
เมี่ยนพี่น้องเมี่ยน
บริการดีแหละน้ำเปล่าไม่ค่อยกินไอ้น้ำเปล่า
อืมเมี่ยนเด้อพี่น้อง
ซื้อน้ำโคกมาน้ำเปล่าเขากินเนี่ยโอ้ย
เอาน้ำโคกเอาไปเฮียน
น้ำโคก
ของเขา
อืม
ฉลาดเนาะ
เวนมือหนึ่งอ่อยต้องถือเด้อ
หรือว่ามันลวกปาก
มานั่งกินก็ได้ ได้เสียวเขาบอก
แหนมน้องสาวซื้อมา
มันจะลวกปากเลย
อืมหอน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 
มีน้องแล้วก็อยู่
นี่เหรอ
คนทางมา ลูกคนทางมา
หมูเพื่อนเพื่อนฟูงก็บ่มีดอกไม่แต่หน่องก็ใหญ่ สองคน คนอื่นเขาก็บ่คบไปแล้วเขาหนีไปแล้ว แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บลืมผัวนวลลืมสัว
ของต่างเขา
บักเขือ
อืมไง
อืม
อืมเนื้อแบบไง
มาเออกิน
อืม
นับไปจะเสียจบพอตอนนั้นหน่อย
นี่ซื้อมาตั้งแต่พูนโดนแล้ว
มันใหญ่ก็จับเด้ยันมัน
บ่อย
อืม
อ่า
สองสามอาทิตย์นี่เนาะ
งามงามเด้อมันเบิ่งมันมาลงใหม่ๆงามเลย หน่อยสำคัญนี่
ย่างก็มันแข็งนะ
อืม
ฉันก็เป็นกรอบจ้ะมันหนังแบบบ่แบบบ่ได้เหนียวเอามาสุกกับบ่อันเหนียวก็จังเอาติดปลาหรอก
อืม
ทูจ้า
อืม ฟอกแล้วเลยซ้ำเนี่ย
นักก็คอหัก
อืม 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 คือตำเผ็ดเป็นตาสั่งใช่ปะ
จับกินขึ้นเดียวนะน้องพี่แม่
เครื่องบ่ อืมตีนไก่พี่น้อง โคกมันแคบเอามาคนเอา ใส่หอดอันผักดอง แล้วก็หมูยอ แล้วก็ อิหยังอีกวะกุ้ง อืม ไข่ปิ้ง
ไปปิ้งอะไรได้ว่าไปต้ม คนบ้านไกลบ่แวมบ่
อิหยังก็
บ่มา
อิหยังก็
คนบ้านไกลไหม ส่วนเรียบสั้นนะ บ่มาคือบ่แว
บ่มา
บ่สบาย
แม่นเป็นหวัด
แล้วอย่าอาบน้ำดูบอกแล้วที่เป็นแบบ
แม่น
อาทิตย์หนึ่งอาบ
ผัวส่วนเปลี่ยนล้อรถก็เลยป่วยซ้ำ
อืม
ผัวแต่เฮียนนี่ จ่ายสองร้อย
อืม สี่ร้อยคนเลย
เจ็ดร้อยแล้ว
จากบ่รู้
เห็นบ่
บ่ได้เปลี่ยนโดนแล้วอ๋อฝากล้อแม่นเพราะว่า
น้ำฝากรอน้ำ ฝากรอ
ซุมื้อนี้เปลี่ยนฝากล้อแหม
ตะกอน
แต่กี่ร้อย
ตะกอนหกร้อยปีเนี่ยเจ็ดร้อย
แต่กี่ร้อยก็เก่าจะเป็นเดี๋ยวนี้สี่ร้อย
แม่นบ่อืม
แล้วมันก็สะดวกสบายไม่ต้องมานั่งคิดนั่งแบกนั่งเขาเช็คสภาพให้พร้อม ทำความสะอาดใส่เครื่อง พอไปได้ก็ไปจอดบึ้มเขาจัดการให้
อืม
งานดอนบนมานั่งไอ้นี่หนาวความทรมาน
เดี๋ยวก็ถึกเลย อืมกินแมงคำใหญ่
อืม หน่วยใหญ่อีหลี
ซีปลาทูกันเด้อบ่ได้กินเลย
แซ่บอยู่ ปลาทูเพิ่น ร้านพี่ลิน
เอาเหรอ
อืม
เอาพวกกินทั้งใจ
ไอ้เพิ่นเอามาใหม่ตัว
เดี๋ยว
ๆเนอะ
เอามาแบบว่าเป็นปลาทูสดแล้วบ่เฮามาต้มเองเลยแหม
อ๋อ
ป้าซื้อมาอย่างนี้สามตัวอืม
เดี๋ยว มันแต่งกับมาต้มมันหนึ่งเองได้กัน
โอ้เขาอีกน่าจะค่ำ คือแซ่บ กินเบิดนี้ก็พาน้องไปเล่นวัดนี่ตัวอืม อืม
อืมเนาะ เนาะว่า น้องที่มันนั่นบอกทุกบอกส่วนพร้อมแบบมันยางขึ้นยางลงบันได
อะไรก่อน
อืม ขนมเส้นมันอันอิหยังก็
บอกว่าจะใส่หลายมาฟังความมันสิแหละ
มันลืนมันปะ
อืม
ก็ใส่ซี่จับหนึ่งเนาะ
บอกว่าใส่หน่อยๆเพราะเอาเจาะ
ตำซั่วเนาะ
กินชูฟังสิคุยนะ ว้าปุ่นอ่ะหอดขอนแก่นเลยสิ
อืมเสียงโทรศัพท์สยองอ่ะ
เพื่อน
ดูว่าเครื่องปั้นผัก อยู่บ่เป็นคนโกยังหูบรรยายไป
กระดาษทิชชู่มาให้เนี่ยเบิ่ง อืม
เอาบ่ใช่
เอามาใส่อันกระดูกมา
เอาบ่พี่แม่
ฮะ
เอาบ่
บอก
ยำกินเลยดิ
ยังให้ได้กินเยอะอยากกระดูกไก่ บ่แล้ว
อืม
ตักเกินกระดูกไก่ได้ในบักม่วงไม่บักไก่วะ
ยังยังเขาหนังอึดๆจ้ะ
เสียงยำไหม
ข้าวบ่
อืม
แซ่บ
มันก็แสบนะปะ อะไรลูก
จะเอาอะไรคะ
น้องจะเอาอะไร หืม
ขนมปะ เอาไหมลูก
นมลูกจะเอา ยังต้องขับไปเห็นไม่เห็นแต่ ต้องเอากระดาษป้านะ
มาพี่
ซื้อมาใส่ใส่ขนมมันนะ
มาพื้นน้ำจ่อยเฮ็ด
ไปที่เรียน
เขาเห็ดขายไอ้จ่อย
มันจะเฮ็ดไปส่ง
อืม ถ้าเกิดเขาเห็ดนั่น
น้ำไม่พิมพ์จ้ะมาให้จ้ะ
น้ำมัน
แล้วสิกินอะไรก้อนพี่น้องแซ่บไม่ใช่แน่แซ่บ
ไข่ต้มยำเนาะแล้วมาสดกิน
ๆอืม
ไม่ท่านหรอก
มาท่าน
กินไก่มาใส่
ถ้าบอกว่า ออกไปซื้อตีนไก่ไปร้านนี้ให้แน่ ก็สิไป
แม่ที่เหลือแล้วพาลูกไปซื้อจักรยาน ซื้อจักรยานแล้วก็ให้เราแวะมาเอานะ
จะยังคนโกะ ง่ายเลยสิคะ
หืม
ง่ายเลยสิคะ ก็บึงคนนะ
คันสิขับขั้นของไก่ขับก็ได้มันสูงเกิน
อืม
ก็เลยต้องซื้อ
อืม
ว่าซื้อน้ำปลาสกามานะคะไปได้หรอกว่าเขาต้น
อืม
แต่แต่ได้โอนมาสู่ ได้โอนแล้วก็มาใจซีได้ซีหลงมาเทโกเออจัสมิน
อืม
แล้วก็กลับมาหาเทโก
วนกันอยู่หั่น
ใครอยู่บน วนปันพี่น้องกันอยู่
อืม อืม
ถ้าใส่น้อยก็นี่นะมันตายแบบพริกขนาดใส่หลายเลย
อืม เผ็ด
แต่ว่านางบ่ได้ใส่พริกแห้งบ่ใส่บ่
ใช่
หวาน
เอ้ยอยู่บ่ ปาดบะเขือพี่น้อง โบ๊ะป้าดละเบิ่ง เสียงไทยเบิ่งดู เดี๋ยวเด้อเสียงไทยก่อน
บ่แก่ดอกน้ำแก่ก็สิไม่ดำ
ก็ใส่รถมาอยู่
น้ำมันสิดำ
มันก็หวานของเขาอยู่เด้อล่ะ
หวานอยู่โอ้โหเปียกยังหนัก
บ่แข็ง
แม่นเปียกแข็งแต่ว่า ดีที่ว่ามันแบบว่าแข็งแบบว่ามันมันกรอบมันบ่ได้แบบแข็งแบบเหนียวๆติดติดฟันติดเหงือกจังซี่แหม
มันจะยำไม่ได้หรอก
อืม เพิ่นถ้าถ้าเพิ่นกินทันตอนนั้นในมันบ่ดำเด้
มันสีแกงอืมมันสีต้องแกง
แต่ แม่น
ไปกินไปอ่ะ
แกงเขียวหวานมันก็ขนมจีนก็ยากยากอยู่เด้
อยากปะแกงสู้กินกับมือ
แบบว่าเอาเอาไก่แบบว่า เอาเทิงตีนเอาเทิงกึนแม่เบิ่งแล้วก็
เครื่องเลือดมันอะ
แม่นเลือดก็ใส่เลือดเป็ดแทนจังซี่นะแต่ว่าเลือดเป็ดก็แพงแฮง สี่สิบกว่าคนแล้วบ่หม้องนี้แข็งแข็งตรง
มันกับ โอ้มันราคานั่นล่ะคืออะไร
ตรงใจขวดมันนี่แหม
สี่สิบห้า
เท่าไหร่
แพงแต่ก็กินคือเก่า
มันนางเครื่องมาก
เฮ็ดงานก็เมื่อยแต่ไปแห้งแล้ว
ตะกี้
ข้างฟ้าลงไว้นกก็มดก็เจาะ อืม
ตะกี้ ยี่สิบกว่ามั้ง ก็ว่าหรอก ของมันขึ้นราคา
อืม
แล้วก็บิน
ไม่ดีแต่ป่ามันก็ว่าบ่ได้แต่มันขึ้นนี่เลย
บินรอบโลกว่า
ของร้านเราถือที่สุดแล้ว
อืมตอนนี้ก็ ไก่โปรตีนก็ บ่แม่นไก่โปรตีนบ่ไอ้อิหยังก็ โอ้ย
อืมไอ้นั่นล่ะ
อืม
อืม
ทอดแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้นะกินทั้งเอามาใส่ในแอร์ไฟนะ ไป
อืม สารมันบ่ได้ใส่แซ่บเพื่อ
แต่ว่า ทอดกินสดๆน่ะแซ่บกว่า
แม่น
แต่งำเขาฝากนะมันมาอม
อันนี้เราธรรมดาเราใส่ช่องฟรีซไว้นะคุณ
อืม
ก็ดีก็เฮาว่า อั่น มีกินนะ
อืม
นางมาข้างเฮ็ด
จังเฮ็ดน้องเฮ็ดคือจังเฮ็ดไอ้พวกซุปอันนี้ล่ะ
แม่นนางข้างก็คร้าน
นึกอยากเฮ็ดโอ้คันแค่มัน มันเจียอันออกมาก็กินได้เสยเจ้าของเฮ็ด
อยากอยู่แต่ว่า
การตาย
เอาตีนมาลงนะ
อืมเอาตีนยังหนัง
เอาเอาลงเบิดเลย
อืมอืม สิคนมัน
แต่มันสิจืดเด้ตีนไก่
แม่น ตีนไก่ใส่ที่หลังเพราะว่าอุปกรณ์หน่อย อ่ะ
เพราะว่าเราใส่ อั่น ที่จริงอะมันต้องเราเฮ็ดผิดสูตรบ่เราต้องเอา
อืม
อั่น ขนมจีนมาใส่ทีหลัง
แม่นกิ๊บถึงถามไงว่า เขาใส่เครื่องพวกนี้ก่อนแล้วขนมจีนจังใดจังซี่ไง
แบบนี้
แซ่บคือเก่า มันสิไปรวมในท้องคือเก่าเขาเฮ็ดผิดสูตร มื้อหน้าเอาไหม
อืม
โอ้ยพี่ๆจ๋า สำหรับคลิปนี้เด้ออิ่มแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวไทยไกลบ้านในเด้อจ้าเด้อฝากกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของสาวไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย